นี่สินะเขาเรียกว่าแมวดำ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดารนนท์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Albion Online นะครับผมกับนี่เลย กับเงินก้อนสุดท้ายนะครับ ที่ผมมีนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่แมปดำนะครับผมจบครับ คือผมก็มาสักพักนั่นแหละ กำเงินมาประมาณ 200,000 นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือ 40,000 ครับ มันก็อารมณ์ประมาณแบบว่ากำเงินก้อนหนึ่งเข้าเมืองใหญ่นะครับ เพื่อที่จะไปตั้งตัวนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงนะที่เราได้พบเจอมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เลยนะ มันคือความโหดเหี้ยมอำมหิตโหดร้ายและทารุณโคตรจะทารุณโคตรวิปลาสวิปริต เสด็จเป็ด <laughs> มันคืออะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับแบบดำนี่มันคืออะไรที่สุดยอดมาก ถามว่า ได้ตังค์เร็วไหมมันก็ได้เร็วนะครับผมก็แต่ว่ามันก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงมากเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะเอาเงินก้อนสุดท้ายที่ผมมีเนี่ยนะคุณผู้ดูนะ ไปต่อยอดนะครับ โดยการ ลงเดอะมิดนะลงเดอะมิดรอบนี้ คือหวังรวยเลยแหละ <laughs> ลงเดอะมิดรอบนี้นี่คือหวังแบบว่า ต้องรวยนะถ้าไม่รวยนี่คือจนไปเลยนะครับ ซึ่งของที่ผมจะใช้นะครับ ก็ จะใช้เป็นดาบคู่เลยกันนะครับผมดาบคู่มันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 นี่แหละไม่ใช่ไหมวะจำไม่ผิด นะเดี๋ยวลองไปดูกันนะเราจะเอาของที่จำเป็นเท่านั้นนะ 29,000 โอเคไปนี่คุณผู้ชมเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมเห็นตรงความจนมาไหม <laughs> เราหมื่น เรือ19,000 โอ้ shit โอ้ shit ทำไมเรา เหลือ 19,000 นะคุณผู้ชมครับ แล้วผมก็จะหาดาบคู่สัก tier 4แล้วกันนะ คือจะไปประเด็นคือตอนนี้คือผมล่าอะไรไม่ได้เลยนอกจากที่จะไปล่ามอนนะครับ โอ้โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะ เราเอา tier 5ไปเลยแล้วกันนะ คือตอนนี้ดาบผมใช้ได้ประมาณ tier 5โอ้โห 17,000 เอ้ยปวดตัวเลยนะเอ้ยไม่เป็นไร ผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ารอบนี้เราจะไม่แห้วนะครับผมเราต้องรวยนะครับ เพื่อที่ว่า <laughs> เราจะมีเงินก้อนกลับไป <laughs> แบบเมืองเกิดของเรานั่นเองนะครับแน่ผมจะกลับไป เนี่ยผมจะกลับไปเมืองที่ผมเกิดนะครับ แล้วก็ไปวิ่ง <laughs> ส่งของ <laughs> อารมณ์กลับไปทำนาทำไร่เหมือนเดิมเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ การเล่นอะไรผมก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ ใครที่มีความรู้นะ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับผม สามารถที่จะคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ ผมจะไม่กินอันนี้นะ ก็คือผมออกไปแล้วผมก็จะไปหาเดมิดเลยนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เป็นการแบบว่าเสี่ยงอยู่แหละ แต่ว่าเพื่อเป็นการ เรียกอะไรเข้าเดอะมิดให้มันเร็วนะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีนี้นะ ถ้าไป ถ้าไปแบบว่า กินยานะกว่าจะรอให้มันหายนะ The Mist ก็ยืนเนี่ย เป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้เข้าเลย เพราะนั้นผมจะออกไปอย่างเสี่ยงๆนะ แล้วก็รีบวิ่งหา The Mist นะครับผม The Mist มันก็อยู่แถวนี้แหละ อยู่ประมาณแถวนี้แหละ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าวิ่งออกมานะยังไม่เจอใครที่แบบมันมาล่าหัวเราเท่าไหร่นะ ทำไมแถวนี้มัน <laughs> ทำไมแถวนี้มันมีคนตายบ้างคุณผู้ชมผมส่องหน่อยด้วยกัน โอ้โอ้ มีแต่อะไรที่ไร้สาระไปหมด มีหินมี อะไรก็ไม่รู้นะ แถวนี้ก็โล่งโอ้เจอแล้วในนี้น่าจะเป็น2คนนะ นี่ไง โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว1คน ไอ้มาคนเดียว มา ลอยกลับมา เฮ้ย จะไปไหน เฮ้ย ปกติมันจะลอยกลับมาไม่ใช่เหรอ ปกติมันจะลอยกลับมาไม่ใช่เหรอ มา โอเคคุณผู้ชม เราจะมาดูกันว่า รอบเนี้ย ครั้งเนี้ยผมจะ เขาเรียกว่าอะไร ล้างตูด <laughs> ไม่ใช่ละ หมดตูด หรือหมดตูด หรือว่าผมจะ มีทุนกลับบ้านเกิดผมนะ ไปใช้ชีวิต ไปหาตังแบบสันโดษนะครับผม แล้ว พอเรามีทุนมีตังเยอะๆ เราค่อยแบบซื้อของมาลอง PVP นะ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย นอกจากการตั้งตัวใหม่เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ จริงๆนะ จนมากเลยนะ ความจนนี่มัน <laughs> แสนจะน่ากลัว กูฆ่า ช่วงนี้ก็ต้องฟาร์มแล้วก็ กดเช็คคนไปด้วยนะ โอ้ ว้าวว้าว โอ้ skill ว้าว ผมจะฟาร์มพวกมอนนี่นะ ผมว่ามันก็ได้ตังค์อยู่นะ พยายามจะฟาร์มพวกว่าพวกแบบว่าลองบอสอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ หา คือเวลาไปทำ quest มันเจอคนไง แล้วมันก็เสี่ยงไง เพราะว่าเรายังไม่แน่นไง ผู้ชม ถ้าดูของที่ผมใส่ก็จะรู้นะครับ ยังไม่มีเวลาแบบว่า เอ้ย เอากูตันอะไรอ่ะ คนไฟหน่อยดิ หนีไปไหนเรา เดี๋ยวกูโดน บอลยิงตายก็ <laughs> บอลยิงก็จะตายแล้วอ่ะคุณผู้ชม จะพูดถึงคนเลย คนนี้แค่เดินมาใกล้ แค่เดินมาเฉียดนี่ก็ คนหัวลุก ที่ไปเจอผี หลีเลือดให้พร้อม มันก็ใช้ได้อยู่ มันก็จะใช้ได้อยู่นะ โอเคกดเช็คคนไปเรื่อยนะ เดินไปเจอคนนี้ไม่ได้นะ พร้อมที่จะตายทุกเมื่อผมเนี่ย เพราะว่ายังไม่ได้ฝึก PVP นะ ยังไม่ได้รู้ของอะไรมาก แล้วผมก็ไม่ค่อยเก่ง MOBA ด้วยไง คือผมแทบจะเริ่มจาก ความไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะ คือปกติผม MOBA ผมก็ไม่ค่อยเล่นไง คือเกมนี้ถ้าคุณแบบมีพื้นฐานดูของเป็นหรือดูสเต็ป หรือว่าเล่น MOBA เป็นหรืออะไรยังไง มันก็จะมี ก็อะไรมีพื้นฐานพอตัวนะ แต่ว่าผมส่วนมากก็จะเล่นแบบเกม FPS อะไรอย่างงี้นะ โอ้จะตันนี่ไงหลบไม่ทัน หลบไม่ทัน จะไปไหนแล้วฮะจะไปไหน คือถ้าเราโชคดีเราจะเจอของไปว่ามอน drop ของนะ ผมเคยเจอ เข้ามาปุ๊บตีมอน <laughs> drop ของ200,000 แล้วก็เจอคนวิ่งมาพอดีเลย เหมือนแม่งใครปล่อยคิวแม่งไม่รู้ เหมือนมีคนปล่อยคิวใครกำกับไม่รู้ กูได้ของ200,000ปุ๊บมันมาเลย ตีปุ๊บตีผมปุ๊บนี่มันรวยเลยเนี่ยส่องแป๊บ ส่องนี่แซบเลยมันบอก โอ้บอกที่มันได้ของฟรีนี่หว่าอะไรอย่างงี้เลยนะ ของ200,000เลยนะแม่คุณผู้ชม ผมไม่เคยได้เลยนะ นั่นคือครั้งแรกนะในการได้ของแบบราคาสูงขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็ โดนเอ้ยมีคน ผมขอดูหน่อยเฮ้ยมันแน่นอยู่นะ มันก็แน่นอยู่นะ อ๋อให้เขาปะทะกันไป อย่ามายุ่งกับอ้าย โอ้โหแล้วกูเข้ามาดงอะไรเนี่ย กูเข้ามาเดาโดดังดงอะไรเนี่ยโอ้โหกูไปแล้วอย่าตีอย่าตี อ้ายไม่เกี่ยว ไอ้แค่แม่มาเยี่ยวโอ้โหเกือบแล้วกู เนี่ยยังไม่กล้าเสี่ยงนะครับเดี๋ยวรอผมเก่งก่อน รอให้เก่งกว่านี้กันเดี๋ยวอาจจะมา แก้แค้น เดี๋ยวจะลากหัวคมๆเลย ตอนนี้ยังไม่กล้าสู้ใคร พอเจียม <laughs> แถวนี้มันมีประเด็นเผ็ดร้อนโอ้ยมา2ตัว กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปอยู่แล้วโอ้ธนูอ่ะ เรามีดาบคู่ ขอฟาร์มอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะ ยังไม่อยากจะบวกกับใครนะครับพอตั้งตัวให้ได้กันเฮ้ยอย่าเพิ่งมาพี่เสือเฮ้ยโอ้โห พีเคนั่นไงเฮ้ย ปล่อยไฟ กดวิ่ง โอ้แล้วแม่งวิ่งตาม แม่งวิ่งตาม บิวอะไรนี่ธนูเรียบร้อยครับไม่ต้องซื้อครับ อาจจะตายไปแล้วครับนี่รีบร้อยกูไปแล้ว ซิกแซกพยายามใช้ พยายาม โอ้แล้วแม่งวิ่งตาม กูโดดสวนครับ ไอ้เหี้ยตายกูตายแล้วปล่อย เอ้ยมันไม่น่ารอด ไม่น่ารอดไม่น่ารอดผู้ชมเพราะว่าธนูมัน ตายกูตายเลย เพราะอะไร เพราะว่าธนูมันเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะ โดดได้เร็วกว่าเรานะมันมี skill ที่สามารถที่จะ <laughs> โดดตามเราได้เร็วนะครับ เป็นการหนีได้ยากมากเนี่ยนานหนีธนูเนี่ย <gasps> ตัง10,000กู ตัง10,000กูไปทำได้เนี่ยกูซื้อมาวิ่งกลับบ้านได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกู ซื้อม้าวิ่งกลับบ้านดีกว่าไหมเนี่ยหรือยังไงกูไอ้ โอ้โหกูนี่อย่างเงึดเลยนะครับนี่แหละครับผม ชีวิตใน albion นะครับก็ <laughs> นะคุณผู้ชมก็เหลืออยู่10,000นะเดี๋ยวผมขอไปแบบว่าตั้งตัวกันนะอันนี้ก็อัดมาให้ดูกันเล่นๆนะครับ นะว่าเงินก้อนสุดท้ายนะครับในการซื้อบิวซื้อของนะครับแล้วก็ไปลง The Mist นะ ในการลง The Mist เนี่ยมันเป็นยังไงแต่ผมก็ต้องบอกกันว่าผมยังไม่เก่งนะยังไม่เก่งแล้วก็เป็นแค่ผู้เริ่มต้นเล่นนะครับผมความรู้อะไรยังไม่มีเยอะก็คือเล่นแค่ตอนนี้คือยังเล่นแค่สนุกสนุกอยู่นะครับผมเล่นแค่สนุกแต่เริ่มจะไม่สนุกแล้ว ขาเก่งจังเลย เดี๋ยวรอบหน้านะเดี๋ยวเราจะพยายามลากเพื่อนมาเนี่ยมัน5 วันมันยังไม่ on เลยเนี่ยมันเป็นคนชวนผมมาเล่นนั่นเนี่ย5 วันมันยังไม่ on เลย นะเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนนะ ไปลง The Mist กันน่าจะรวยกว่านี้นะสำหรับตังค์10,000เนี่ย ผมคิดว่าผมขอนั่งคิดนอนคิดกันนะผมขอนั่งเอาตีนกายน้ำผากกันนะว่าผมจะไปทำยังไงให้มัน <laughs> แบบรวยขึ้นมาได้ให้มันมีตังค์พอไปซื้อบิวได้เนี่ยผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากนะผมก็ เป็นอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะในการ อัดนะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับเกม albion นะครับใครที่ดูจนจบก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กูดมยากันไปหนึ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับกด sub ให้มันถึง 1,000 sub ไวๆนะครับผมนะ หายใจเข้าลึกๆเลย กูนี่อุกอังเอ้าเลยนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย